รีวิว King Ant ใน หนึ่ง นาที จะเป็นไง ไปดู
บริการ Tower Defense แบบต่างๆ ต้อง Nemo Shop
นี่ก็เป็น stat เริ่มต้นของเขาเนี่ยครับผม Ability Damage และ Ability Cooldown ไอเทมที่ผมใส่ก็ประมาณนี้เลย ส่วน passive แรกของเขาเนี่ยก็จะทุก สามสิบ วิศัตรูที่อยู่ในระยะจะถูก stun เป็นเวลา สาม วินาที และรับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินาที passive ที่สอง Cooling Instinct ถ้าเกิดว่าศัตรูที่อยู่ในระยะเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จะทำให้ King Ant เนี่ย damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน
นี่ก็ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ อัปเกรดขั้นที่หนึ่ง อัปเกรดขั้นที่สอง อัปเกรดขั้นที่สาม อัปเกรดขั้นที่สี่ และอัปเกรดขั้นที่ห้าขั้นสุดท้ายแล้ว stat final ก็ประมาณนี้เลยคือบอกเลยว่า stat นี้เป็น stat ที่ไม่ได้รวม passive นะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้เนี่ยเล่นกับซองจินวูนะครับจะทำให้ตัวเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนะ ถือว่าสามารถไปลองเล่นกันได้เลยนะครับผม ไว้เจอกัน